สถานีวิทยุสราญรม AM 1575 การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
หน้าต่างโลกกว้าง รู้จักโลก รู้จักเรา
สวัสดีค่ะ และขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหน้าต่างโลกกว้าง ทางสถานีวิทยุสราญรมย์กระทรวงการต่างประเทศ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน ออกอากาศทางคลื่นความถี่ AM 1575 เป็นประจำทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็มีความพิเศษนิดนึงนะคะ คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งตกใจไปว่าได้ยินเสียง แปลกๆนะคะ ปกติจะเป็นเสียงพี่บัญชานะคะ วันนี้นะคะจี๊ดวัลยารื่นบุตรนะคะ ได้รับมอบหมายให้มาดำเนินรายการแทนพี่บัญชานะคะ พร้อมแขกรับเชิญพิเศษ 2 ท่านด้วยกันค่ะวันนี้นะคะ ซึ่งจริงแล้วรายการหน้าต่างโลกกว้างของเรานะคะ ก็จะเป็นรายการที่นำเสนอข่าวและความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย และอย่างที่ได้เรียนไปสักครู่นะคะ ว่ามีแขกรับเชิญ2ท่านด้วยกัน ก็คือ ก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญนะคะ ก็อยากจะขอเกริ่นนิดนึงนะคะ ว่าถ้าคุณผู้ฟังอยากติดตาม รายการต่างๆของสถานีวิทยุสราญรมย์นะคะ ก็นอกจากทางคลื่น AM 1575 แล้วนะคะ คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามรายการผ่านทางเว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ saranrom.mfa.go.th นะคะ หรือว่าทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยกันนะคะ โดยใช้ชื่อว่า saranrom radio ค่ะ และหากคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการนะคะ หรือข้อเสนอแนะใดๆ หรือว่าอยากทราบเรื่องราวใดเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถ เขียนมาหาเราได้ค่ะที่รายการหน้าต่างโลกกว้างนะคะ กระทรวงการต่างประเทศ ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ 10400 ค่ะ ค่ะ และตามที่ได้เกริ่นไว้นะคะ ว่าวันนี้จิ๊ดมีแขกรับเชิญ 2 ท่านด้วยกันนะคะ คนข้างๆสำหรับคุณผู้ฟังที่หรือคุณผู้ชมที่ฟังผ่าน YouTube นะคะ ก็จะเห็นภาพพวกเรา 3 คน ตอนนี้นะคะ ก็ ข้างขวาของจี๊ดเลยค่ะ น้องนุชนรินทร์ศิลปารักษ์นะคะ Miss Tourism World ปี 2015 นะคะ
ค่ะ
และ ข้างๆน้องนุชนะคะ น้องนุชนรินทร์นะคะ ชื่อเล่นก็คือน้องนุชนะคะ ข้างๆน้องนุชนรินทร์นะคะ คือคุณพลโทหญิงสุขุมานเวชวงศาทิพย์นะคะ ประธาน Miss Tourism World Final ปี 2016 ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการหน้าต่างโลกกว้างนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นก็ อยากให้ทั้งสองท่านช่วยแนะนำตนเองอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เป็นใครยังไง
ได้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ ชื่อนุชนารินทร์ศิลปลักษณ์นะคะหรือว่าน้องนุชนะคะปีนี้อายุ20ปีค่ะแล้วก็กำลังศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลักสูตรนานาชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ พลโทหญิงสุขุมานเวชวงศาทิพย์ค่ะ ต่อไปก็คงจะเป็นประธานนะคะ ประธานการประกวด Miss Tourism World Final ปี 2016 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะที่วันนี้นะคะที่เรามีแขกรับเชิญสองท่านนี้มาเนี่ยค่ะเนื่องด้วยอะไรจริงๆแล้วการประกวดในเวทีต่างประเทศทั้งหลายนะคะก็จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศอยู่แล้วนะคะซึ่งถือว่าครั้งนี้นะคะน้องนุชได้มีส่วนร่วมครั้งสำคัญในด้านการต่างประเทศเลยทีเดียวคือการเป็นทูตด้านการท่องเที่ยวใช่ไหมคะเพราะว่า Miss Tourism World ก็คือตามชื่อแล้วก็คือเป็นนางงามการท่องเที่ยวโลกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะคะแล้วก็รวมถึงแสดงความงดงามของสุภาพสตรีไทยด้วยว่าในเวทีโลกนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะก็อยากจะให้น้องนุชช่วยเล่าถึงเวทีการประกวดนี้สักเล็กน้อยค่ะเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบกันว่าเวทีนี้เป็นอะไรยังไงมายังไงส่วนใหญ่ก็จะได้ยินเกี่ยวกับ Miss Universe กันแต่นี่คือเป็น Miss Tourism World ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะก็เวทีนี้นะคะดั้งเดิมเป็นเวทีการประกวดมาตั้งแต่70ปีที่แล้วค่ะเป็นของประเทศอังกฤษค่ะ
70ปี ค่ะ
แล้วก็เหมือนเวทีนี้จริงๆแล้วควรจะมีการคัดเลือกที่ไทยก่อนที่จะไปประกวด final ที่มาเล แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยที่ประเทศไทยควรจะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานแต่มีเหตุการณ์ระเบิดที่ราชประสงค์ทำให้เราต้องย้ายไปประเทศที่ใกล้ประเทศไทย
อืม อืม ก็คือในปีที่ผ่านมาจริงๆแล้วประเทศไทยควรจะเป็นประเทศที่จัด
ใช่ค่ะคนเป็นประเทศเจ้าภาพในปี
อืม
2015 ทำให้ย้ายเป็นที่มาเลรัฐมาลากาแทนค่ะ
อืมโอเคค่ะก็คือเพิ่งตัดสินกันไปเมื่อวันที่16มกราคมที่ผ่านมาที่มาเลเซียใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่
ใช่ค่ะ
พูดไปว่าเป็นเวทีของประเทศอังกฤษ
ค่ะ
อันนี้ก็คือแล้วเราสมัครไปยังไงอะไรยังไงหรือว่า เขามีการคัดเลือกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วคุณแม่เหมือนเห็นใบสมัครแล้วก็มาถามหนูว่าเออแบบอยากลองดูไหมอะไรเงี้ยหนูก็ลองก็ได้แล้วปรากฏว่าก็ได้ในการส่งแอปพลิเคชันใบสมัครออนไลน์ไป เสร็จแล้วเหมือนเขาก็คัดเลือกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทางกองประกวดก็ส่งน่าจะเป็น กรรมการนะคะสองคนมาสัมภาษณ์ค่ะ
คือเดินทางมาที่เมืองไทยเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะมาสัมภาษณ์
โอ้ ก็คือแล้วพอทราบไหมคะว่าในส่วนของประเทศไทยเนี่ยมีผู้สมัครกี่ท่านพอทราบไหมหรือว่าเขาไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผยค่ะ
แต่ว่าถ้ารวมทั่วโลกแล้วมีผู้สมัครตอนที่น้อง
เออ 60ประเทศค่ะ
60ประเทศทั่วโลกเลย
ค่ะ
แล้วก็พอเขาเดินทางมาสัมภาษณ์น้องนุชที่เมืองไทย จากนั้นก็คือเขาก็ประกาศผลเลยป่ะคะหรือว่า
ตอนที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยเขาเหมือนพักหายไปประมาณ2-3 เดือนแล้วหนูก็คิดว่าไม่น่าจะมีเหมือนหนูก็คงไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเขาก็อีเมลมาบอกอีกทีนึงว่ายังสนใจอยู่ไหมเราอยากให้คุณไปเป็นตัวแทนของสาวไทยไปประกวดที่มาเลอะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเวลาเรียนหนูก็เหมือนช่วงปิดเทอมพอดีก็เลยมีเวลาเต็มที่ในการเตรียมตัวค่ะแล้วก็เลยเข้าประกวด
อืม แล้วนี่คือต้อง เก็บตัวเหมือนเวทีอื่นๆหรือเปล่าคะพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็เลย
มีค่ะ
ก็เก็บตัวที่มาเลยเหรอคะหรือยังไง
รัฐมาลากาแล้วก็มีเดินทางไปกัวลาลัมเปอร์3 วัน 2 คืนค่ะ
อืมแล้วช่วงเวลาเก็บตัวนี่คือได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะก็
ในนั้น
เป็นกิจกรรมเหมือน กิจกรรมสาธารณกุศลค่ะ CSR เยี่ยมผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วก็เหมือนให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีซ้อมการแสดงบนเวทีในรอบ final ค่ะ
อืมก็คือเมื่อกี้ที่บอกว่ามี ผู้ประกวดทั้งหมด60ประเทศใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเขาคัดเลือกยังไงบ้างคะหมายถึงว่าจาก60คนเหลือ กี่คนหรือว่าเขาคัดเลือกทีเดียว
คัดเลือกทีเดียวคือเวทีนี้จะไม่เหมือนกับเวทีอื่นๆคือเหมือนจะให้เขาจะไม่มีเป็น
อืม
top 10 top 5เขาจะเหมือนจะให้ทุกคนได้ลุ้นจนวินาทีสุดท้ายค่ะ
อืมก็คือเขาก็จะดูสังเกต ให้คะแนนไปเรื่อยๆอันนั้นช่วงเวลากี่วันนะคะที่
ใช่ให้คะแนนเหมือนเก็บคะแนนทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่16มกราค่ะ
2สัปดาห์ด้วยกัน
3ค่ะ
อ๋อสามเหรอคะ
ค่ะ
1 ถึง 16มกรา
17วัน
17 ก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์ซึ่งก็นานพอสมควรเลยนะคะก็คือต้องทำกิจกรรมร่วมกันแล้วมีเพื่อนสนิทไหมหมายถึงว่า
ประมาณนั้นค่ะ ค่ะ มีค่ะ
ในการประกวดแบบน้องนุชสนิทกับประเทศไหนเป็นพิเศษ
หลายประเทศเลยค่ะ ก็มีคนอินเดียค่ะ มีรัสเซีย คาซัคสถาน
อืม
คนจีน สิงคโปร์ ฮ่องกง มาเก๊า ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในโซนเอเชียมากกว่าค่ะ
อืม อืม แต่คือก่อนที่เราจะไปในระดับ Miss Tourism World ก็จะมี Miss Tourism Thailand ก่อนใช่ไหมคะแล้วอันนี้คือยังไงเอ่ย
ค่ะ ค่ะก็ที่เป็นการสัมภาษณ์ไปก็คือเลือกให้เป็น Miss Tourism เลือกให้เป็น Miss Tourism Thailand คือเป็นตัวแทนของคนไทย
อืมก็หมายถึงว่าทางอังกฤษเขาก็เป็นคนคัดเลือกให้เราเลย
ค่ะ
ก็แล้วเราก็กลายเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวด
ค่ะ
Miss Tourism World
ค่ะ
อืมแล้วตอนที่ เขาเรียกอะไรเก็บตัว2 ถึง 3สัปดาห์ที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะก็รู้สึกยังไงรู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมในการต่างประเทศบ้างไหมอยู่ในเวทีนั้น หรือว่าได้ทำกิจกรรมที่สามารถเผยแพร่เกี่ยวกับประเทศไทยวัฒนธรรมไทย
ค่ะก็เหมือนเราก็ได้มีการพูดคุยกับเพื่อนๆในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วคือตอนหนูเหมือนไปช้าค่ะเพราะว่าทุกคนเขาเริ่มเดินทางกันตั้งแต่วันที่28ธันวาเพราะบางคนเดินทางไกลก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างเจ็ตแลกบ้าง
อืมค่ะ
แล้วหนูก็ไปช้าอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็จะเข้ามาหาเราบอกว่าเออแบบไทยแลนด์เราเคยไปเราชอบมากเลยอะไรเงี้ยค่ะเคยไปช้อปปิ้งเนี่ยเหมือนทุกคนรู้จักประเทศไทยดีอยู่แล้วทำให้หนูไม่ต้องเหมือนประชาสัมพันธ์มากนักอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเพราะส่วนใหญ่ประเทศไทยเราก็มีชื่อเสียงทางด้านการท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เราทุกคนอยากมาเมืองไทย
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีส่วนช่วยต่อยอดขยายผลว่าจะให้พวกเขามาเมืองไทยกันได้มากขึ้นยังไงเนาะ
ค่ะ
กับเวทีนี้ซึ่ง ก่อนก่อนที่น้องนุชจะเข้าไปเมื่อกี้ที่ได้พูดไปว่าคุณแม่เป็นคน เห็นใบสมัครก็เลย
ค่ะ
ถามน้องนุชว่าน้องนุชสนใจไหม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคือคุณแม่มีส่วนผลักดันอะไรมาก น้อยแค่ไหนคือพี่ได้ไปอ่านประวัติคร่าวๆของน้องนุชแล้วเหมือนจริงๆแล้วคุณแม่เป็นพี่เลี้ยงด้วยในการประกวดครั้งนี้
ค่ะคุณแม่ก็สนับสนุนทุกเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเตรียมตัวการ เหมือนอยู่บนเวที แล้วก็ณ ปัจจุบันตอนนี้คุณแม่ก็ยังเหมือนคอยสนับสนุนในการทำงานในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านค่ะ
รวมถึงเครื่องแต่งกายด้วยหรือเปล่าคะเวลาตอนไปประกวดก็จะต้องมีการ
ใช่ค่ะมีชุดประจำชาติค่ะ
อันนี้คุณแม่ก็เป็นคนเลือกให้หรือ
ใช่ค่ะเออช่วยๆกันดูอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ก็แนะนำว่านี้น่าจะเหมาะกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม คุณแม่เก่งมากเลยค่ะ <laughs> จริงๆคุณแม่ก็มาด้วยแต่คุณแม่ไม่ยอมมา
ค่ะคุณแม่เขินค่ะ
ร่วมวงสนทนากับเรานะคะ ค่ะแล้วก็ภารกิจพูดถึงภารกิจบ้างดีกว่าตั้งแต่รับตำแหน่งมาตั้งแต่วันที่16มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะน้องนุชมีภารกิจอะไรบ้าง
ค่ะก็ถ้าเป็นในประเทศไทยนะคะก็ได้มีเดินทางไปขอบคุณสื่อต่างๆค่ะแล้วก็แนะนำตัวในฐานะที่เป็น Miss Tourism World 2015 ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นของทางกองประกวดเนี่ยก็จะต้องเดินทางกับผู้บริหารไปรอบโลกเป็นเวลา1 ปีเหมือนไปสานสัมพันธ์เป็นทูตอะไรเงี้ยค่ะ
อืมรอบโลกเลยเหรอคะหมายถึงว่าทั้ง60ประเทศที่เขาหรือว่า
ค่ะ อาจจะไม่ถึงบางประเทศที่เราไม่สามารถไปได้หรือว่าหนูติดเรียนก็อาจจะให้รองที่หนึ่งที่สองไปแทนแต่ว่าเราต้องมีการแจ้งเขาล่วงหน้าก่อนค่ะ
แล้วรองที่หนึ่งที่สองนี้เป็นใครจากประเทศอะไรบ้างคะ
ค่ะ รองที่หนึ่งเป็นเอกวาดอร์ค่ะ
เอกวาดอร์
ค่ะที่สามนะคะก็คือเวเนซุเอลา
จากอเมริกาใต้ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อันนี้เราเอเชียคนเดียวแล้วก็ได้อันดับหนึ่งด้วย
ค่ะ
ต้องภาคภูมิใจปรบมือให้น้องนุชค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้ว ภารกิจนอกจากไปเยี่ยมเยียนอย่างนี้แล้วเขามีภารกิจแบบ เหมือน CSR เหมือนตอนที่ทำใน ตอนช่วงเก็บตัวด้วยไหมคะหรือว่า
เออตอนนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการไป
ตอนนี้ก็มีติดต่อเข้ามาบ้างนะคะเหมือนอยากให้เราไปช่วยเหมือนโปรโมทสินค้าไทยหรือว่าผ้าไทยหรือวัฒนธรรมไทยในอีเวนต์ต่างๆค่ะ
อืมก็คือช่วงระยะเวลาดำรงตำแหน่งก็คือเป็น1ปีใช่ไหมคะ 2015ถึง2016
ค่ะ
แล้วได้ข่าวมาเมื่อกี้พี่เพิ่งได้ข่าวมาว่า ของปี 2016 เนี่ย Miss Tourism World 2016 จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ อยากให้ พลโทหญิงสุขุมานช่วย
ค่ะ
เล่านิดนึงค่ะว่าอะไรยังไงในประเทศไทย
ค่ะ <coughs> หลังจากที่ น้องนุชเนี่ยนะคะได้ตำแหน่ง Miss Tourism World Final นะคะปี 2015 ตัวดิฉันนะคะกับคุณแม่น้องนุชเนี่ยนะคะก็คิดว่า มันเป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราจะได้มีการเผยแพร่ ศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของประเทศไทย ทางกองประกวดที่ประเทศอังกฤษนะคะ ที่เมืองนอตติงแฮมเนี่ย ซึ่งเขาเป็นประธาน เขาก็เข้ามาคุยกับคุณแม่บอกว่า สนใจไหมที่จะเป็นเจ้าภาพประกวด Miss Tourism World Final ปี 2016 เราก็มาคิดดูนะคะ มันก็ใช้งบประมาณเยอะ ใช้ความสามารถเยอะ
อืม
ซึ่งเราเองเราก็ไม่มีประสบการณ์อะไร แต่ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะคว้าเอาไว้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศ ก็เลยตกลงกับเขานะคะ ก็เซ็นสัญญาว่าเราจะเป็นเจ้าภาพ ประกวด Miss Tourism World Final 2016 ที่ประเทศไทย แล้วก็เราก็ตอนนี้เราก็ได้พยายามที่จะหา co-sponsor ที่จะมาช่วยกัน สร้างตรงนี้ให้สำเร็จขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็ได้มา หลายที่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ การประกวดก็จะมีขึ้น คือสาวงามจาก 60 ประเทศ จะเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันที่ 28 ธันวาคม
28 ธันวาคมค่ะ
ค่ะ 2016 นี้นะคะ
ค่ะปลายปีนี้เอง
แล้วก็จะเริ่มเก็บตัวแล้วก็จะมีการประกวดในวันที่ 14 ซึ่งเป็น World Final นะคะ วันที่ 10 ตรงวันเสาร์นะคะ ที่ 14 มกราคม 2016
2017ปะคะ
2017 ค่ะ ใช่ แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นนางงามของปี 16 อยู่
ใช่หนูรู้สึกแปลกนิดนึงตอนที่เห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมี
2016
final เป็นการประกวดรอบ final ตอนช่วงมกราคมทั้งที่ที่เป็น
ค่ะ
ปี 2015
คือ ทางนู้นเขาทางอังกฤษเขาบอกว่าก็ต้องให้นางงามเนี่ยฉลองคริสต์มาสก่อน
อ๋อโอเคค่ะ
นะคะแล้วก็ ต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 27 28 ก็เริ่มเดินทางมาถึงประเทศไทย แล้วมาเก็บตัว แล้วเราก็จะมีการเก็บตัวเนี่ย เราจะไป จังหวัดต่างๆ ทั้ง 4 ภาคประเทศไทย นะคะ ซึ่งเรากำลังดูซิว่าจังหวัดไหนที่เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ เราก็จะพานางงามไป ทั้ง 60 ประเทศเพื่อไปเผยแพร่วัฒนธรรม
อืม
แล้วก็จะมีการออกสื่อ มีการถ่ายทอดสด ซึ่งคาดว่าอย่างนั้นนะคะ ซึ่งเป็นโอกาสดีที่วันนี้ได้มากระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็มาออกรายการนี้
ค่ะ
เราทำให้เราได้เผยแพร่ชื่อเสียงวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวของประเทศไทย แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่ว่า เราจะได้นำนางงามของเราเนี่ย ซึ่งไม่ใช่ว่ามีแต่ความสวยนะคะมีคุณสมบัติครบถ้วน
ค่ะ
ไม่ว่าการศึกษาหรืออะไรต่างๆ ซึ่งเป็นธรรมชาติของคนไทยนะคะ ไปเผยแพร่ทั่วโลก ให้ทาง ทั่วโลกได้ทราบนะคะ ว่านี่คือนางสาว ความงามของประเทศไทย Miss Tourism Thailand นะคะ และซึ่งเป็นตัวแทนไปประกวด Miss Tourism World Final ซึ่งปีนี้เราก็จะค้นหาสาวไทยอีกเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะเป็นเจ้าภาพ จัดหานางงามความงามซึ่งเพียบพร้อมและพูดได้อย่างน้อยต้องสองภาษาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเพื่อจะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะเข้าประกวด
ดังนั้น
Miss Tourism World Final
ปีนี้ก็ จะมีการคัดเลือกใช่ไหมคะ เพราะอย่างปีที่แล้วของน้องนุชคือน้องนุชสมัครไปเอง
ค่ะจะมีการคัดเลือก
เพราะว่ามี
ค่ะ
ค่ะ
เหตุการณ์นิดนึงของ
ค่ะคือแล้วแต่ทางกองประกวดเขาจะเห็นชอบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบางปีเขาก็จะมันมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องความไม่ปลอดภัยเขาก็จะใช้วิธีนี้วิธีการที่น้องนุชทำคือเขาจะส่งคนมาเลยมาสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างนะคะแล้วเราก็ได้เป็นตัวแทน
อืม ใช่ อืม
นะคะปีนี้เราก็
สำหรับปีนี้จะมีการคัดเลือก
อาจจะมีการคัดเลือกเดี๋ยวยังไงดูอีกทีหนึ่ง
ดังนั้น ผู้ใดที่สนใจก็สามารถติดตามข่าวได้ใช่ไหมคะว่า
ได้ค่ะ ค่ะ
จะเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่แล้วก็เตรียมตัวไว้สำหรับผู้ที่สนใจที่อยากจะประกวดในเวทีนี้นะคะซึ่งเป็นเวทีที่น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าเราจะช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ
ค่ะอันนั้นก็เป็นข้อมูลหลักๆเกี่ยวกับเวทีการประกวดนะคะแล้วก็ภารกิจต่างๆช่วงที่แล้วเราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเวทีการประกวด Miss Tourism World 2015 ไปแล้วนะคะกับน้องนุชนรินทร์ศิลปรักษ์นะคะ Miss Tourism World ปี 2015-2016 นะคะแล้วก็ได้พูดคุยกับพลโทหญิงสุขุมานเวชวงศาทิพย์ด้วยนะคะประธาน Miss Tourism World Final ปี 2016 ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยก็ในช่วงนี้เราก็มีเวลาอันจำกัดนะคะก็อยากจะให้น้องนุชช่วยเล่าคืออะไรบรรยากาศดีกว่าบนเวที
ค่ะในรอบ
ตอนประกวดรอบ final เลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
final ค่ะก็หนูเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีความรู้สึกที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆเหมือนมันลุ้นมากๆทำให้เหมือนมันขนลุกไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ตามัวมัวหูอื้ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือจริงๆแล้วหนูได้รับสองรางวัลนะคะรางวัลแรกก็คือ
อ้าวเหรอคะ
Miss Popular Vote ค่ะ
อันนี้คือโหวตจากอะไรเอ่ย
เออผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะหนูก็อุ่นใจแล้วว่ามีรางวัลกลับไปฝาก
ที่บ้านที่
ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนก็ได้อีกตำแหน่งหนึ่งขึ้นมาก็ตกใจค่ะแล้วก็หูอื้อหูดับอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่บนเวทีเราก็ไม่ได้ยินอะไรเลยงง
ง งๆอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วคือเขาก็แค่ให้เราไปเดิน
ค่ะ
เดินประกวดหรือว่าต้องแสดงอะไรด้วยไหมคะตอน final
ค่ะ มี มีค่ะมีแสดงแล้วก็มีใส่ชุดประจำชาติของที่ประเทศมาเลค่ะ
ชุดประจำชาติของมาเลเซียใช่ไหมคะอืมแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เพื่อนๆก็ดีใจไหมมีแรงเชียร์มีกองเชียร์ไหมคะตอนประกวดรอบสุดท้าย
มีค่ะมีมาเชียร์มีคนไทยค่ะมาเชียร์สองโต๊ะก็มีครอบครัวแล้วก็เพื่อนญาติแล้วก็เพื่อนคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วคนไทยที่นู่นเขาพอทราบข่าวไหมคะหรือว่าไม่หรือเขาเป็นเวทีที่ปิด
มี
หรือ
ตอนที่เก็บตัวก็เหมือนเจอคนไทยตามสถานที่ต่างๆเขาก็จะเข้ามาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานอบอุ่นนะคะแล้วก็
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นเวทีที่คิดว่าทุกคนน่าจะถ้ายืนอยู่จุดนั้นก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันแบบคืออะไรเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
อืม อืม
ค่ะแล้วการประกวดครั้งนี้ให้อะไรกับน้องนุชบ้างคะ
ค่ะก็ ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนๆอีก60ประเทศค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนยังคุยกันอยู่เหมือนถ้าหนูจะต้องเดินทางไปทำงานที่ประเทศนั้นๆก็อาจจะเหมือนเชิญเรียกอะไรเงี้ยแบบให้มาร่วมอีเวนต์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
มีเครือข่าย
เหมือนทำให้ เรารู้สึกว่าโลกมันแคบลงเพราะเรารู้จักคนหลากหลายมากขึ้นค่ะ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ
ก็ก่อนจะจบรายการนะคะก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์
ค่ะ
เชิญค่ะ
ก็อยากจะเรียนฝากว่า ก็ จาก ในเอเชียนี่นะคะ แล้วก็ในทวีปยุโรป แล้วก็ทวีปแอฟริกาหรืออเมริกาเนี่ย ได้ยินข่าวนี้นะคะ ก็คอยติดตามนะคะ ว่าการประกวด Miss Tourism World Final 2016 เนี่ย ซึ่งจะจัดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ว่าเราจะเผยแพร่ชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ขอให้พวกเราช่วยส่งแรงเชียร์ แล้วก็กำลังใจมาให้กับสาวไทย แล้วก็กองประกวดทั้งหมด ซึ่งจะนำสาวงามจาก 60 ประเทศ ไปเผยแพร่วัฒนธรรม และการท่องเที่ยวของประเทศไทย ไปยังจังหวัดต่างๆ ในประเทศไทยอีกหลายจังหวัดนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็ใครที่สนใจนะคะก็ติดตามข่าวเกี่ยวกับการประกวด Miss Tourism World ปี 2016 ได้นะคะที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะก็ผู้ที่สนใจก็ติดตามข่าวสารนะคะทุกช่องทางเลยนะคะว่า
ค่ะ
จะเป็นยังไงจะจัดเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะเราก็ช่วยกันโปรโมทเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของเราด้วยในอีกทางหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะจิ๊ดก็ขอขอบคุณน้องนุชนรินทร์ศิลปรักษ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
Miss Tourism World ปี 2015-2016 นะคะแล้วก็พลโทหญิงสุขุมานเวชวงศาทิพย์นะคะประธาน Miss Tourism World Final ปี 2016 ค่ะขอบคุณมากค่ะที่มารายการหน้าต่างโลกกว้างของเราค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะในรายการหน้าต่างโลกกว้างสวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ